ก่อนจะกรวดน้ำรับพรเนาะ <coughs> หลวงตาในนามคณะสงฆ์ทุกทุกฝ่าย ตลอดแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ลูกเณรเนาะ ขออนุโมทนาซะก่อนเด้อ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานสองนิด เนาะวันก่อนโน้นอาจารย์มหาชาวท่านเมตตามา วัดตะเคียนทอง จันทบุรีพร้อมญาติโยม บวชนาคและอื่นๆท่านได้ปรารภธรรมะ ตอนเพล ญาติโยมแม่ชีแม่พราหมณ์ก็เลยบูชาธรรม สองพันห้าร้อยสิบ บาท ท่านก็เลยร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธ ทั้ง สองพันห้าร้อยสิบ บาทเด้อโมทนาสาธุ นอกจากนั้นคุณโยมพ่อประทีป นายอมรผู้เป็นน้องชายประสบทรัพย์ โอนปัจจัยทำบุญสร้างตึกสงฆ์อาพาธ จำนวนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเด้อ อุทิศให้คุณแม่ประชุมพ่อ เสน่ห์ประสบทรัพย์ คุณยายเฮีย สอนจันทร์และญาติญาติทั้งหลาย โอนที่ธนาคารออมสินขออภัยกรุงศรี เมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเนาะ นอกจากนั้นทิศยันยงตุ้มทองพร้อมครอบครัว โอนปัจจัยทำบุญทุกอย่างภายในวัดนี่ห้าร้อยบาท บำรุงท่าคารหลวงตาอีกห้าร้อยบาทรวมเป็นหนึ่งพันบาท โอนโอนธนาคารออมสิน เมื่อวันที่แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที เนาะเมื่อวานนี้ โยมเทียง โยมโยเนาะมาถวายสังฆทาน หลายหลายอย่างว่างั้นเถอะเนาะโมทนาสาธุ แล้วก็ขออนุโมทนาอีกเนาะเจ้าภาพ ผู้ร่วมสร้างกุฏิ <coughs> เพื่อถวายวัดบ้านเก่าบ่อครูบาอาจารย์ที่อยู่ไม่ค่อยจะสะดวก มีหลายอยู่แต่บ่ค่อยสะดวก เนาะ หนึ่งพระมหาวิรัตวิรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยควัดบ้านเก่าบ่อนี่และญาติธรรม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย สี่สิบห้าบาท สอง พระอาจารย์มหาประเทืองมหาปัญโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค สองหมื่นห้าพันบาท สามนางภูวัน เหล่าสาร ญาติธรรมของพระอาจารย์มหาวิรัตเนี่ยที่มาบ่อยๆ แต่ <coughs> ก่อน พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพหนึ่งหลังนี่ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ห้าสิบห้าบาทเด้อขออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ <coughs> และนอกจากนั้น เมื่อวานเนาะ ญาติโยมอำนาจเจริญของเรา ท่านได้ฟังอยู่บ่อยๆว่าการก่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธ เพิ่นก็เลยพระกันมาทำบุญนะครับ ไปเบิ่งตึกสงฆ์พร้อมว่าสันเพิ่นว่านั้น ตั้งใจมาอีหลี <coughs> เก้าคนเพิ่นมาเมื่อวาน รายนามผู้ร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธหนองบ้านคืมใหญ่ ตำบลคืมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ <coughs> นางสันทองจันทศรี พร้อมครอบครัวในหนึ่งพันบาท พ่อวินัทปัญญาสาย แม่ขจรการมาศแม่ทองจันทร์สุวรรณรม แม่พนอมมานศรี มารศรี หนึ่งพันสองร้อยบาท โยมแม่อมรรัตน์ศรีเหมือนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณยาย นุ่น ภารกิจ บ้านหนองมะเสียง ตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธ สองร้อยบาท คุณตาทองหล่อภารกิจ บ้านหนองมะเสียงตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคณิคมอำนาจเจริญ ร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธนี่หนึ่งร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุนอ และนอกจากนั้นวันนี้ <coughs> คุณแม่ชีพรทิพย์หอระเปียง พร้อมลูกหลาน ทำบุญคล้ายวันเกิด วันที่สิบ มิถุนายน ครบรอบเจ็ดสิบสี่ปี ที่พระมหาพงษ์พันธ์อ่านไปแล้วเนาะ ทำบุญบำรุงพระศาสนาหนึ่งพันบาท ค่าภัตตาหารหนึ่งพันบาทร่วมสร้างตึกสงฆ์อาพาธ อีกหนึ่งพันบาทถวายบำรุงท่าการหลวงตา ห้าร้อยบาทรวมเป็นสามพันห้าร้อยบาท <coughs> แล้วก็จะตุปัจจัยไทยธรรมอื่นๆอุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่างมหาพงษ์พันธ์อ่านไปแล้วเนาะ หลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ และนอกจากนั้นหลวงปู่เชื่อมเมื่อวานเป็นเมื่อบ้าน <coughs> ปุญญาทโรนทำบุญครบรอบหกรอบ เจ็ดสิบสองปีปุณะ ปู่เชื่อมก็ดี ยังเก่งอยู่ยังไปมาสะดวกอยู่ สิบมิยอหกเจ็ดนอน้อมถวายหลวงตา แล้วแต่จะบริแล้วแต่จะบริหารเนี่ย สองพันบาท อุทิศส่วนกุศลแก่แม่นางศรีนาสัน ผู้ถึงแก่กรรมไปเมื่อวานนี้ไปเยี่ยมเมื่อวานนี้ ก็ถึงแก่กรรมเมื่อวานนี้เก้ามิยอหกเจ็ดนอ จงอนุโมทนาเหมือนกับตนทำเองนิพพานะปัจจโยโหตุ นอโยมแม่ถึงแก่กรรม ไปเยี่ยมเมื่อวานเมื่อนี้ครบรอบเจ็ด สิบสองปี หลวงปู่เชื่อม เพราะฉะนั้นหลวงตาในนามคณะสงฆ์จึงขออนุโมทนาสาธุการ วันนี้สั้นๆ <coughs> ธรรมะเนาะ เมื่อวานนี่หลวงตาว่าหอดใสเจอได้บ่ บ่แม่นลืมเบิดแล้วบ่ ปุตเตวิชาสุถาปยะ จงให้บุตรเรียนรู้วิทยาสันตัว เมื่อวานนี่เนาะ ให้ลูกให้หลานได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายาย จึงเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษ นอกจากเรียนทางโลกแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังอยากให้ลูกหลานเรียนทางธรรมอีก นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก แล้วก็บาลีประโยคหนึ่งสองประโยคสามหอดประโยคเก้า และยังมีอื่นๆอีกเรียนอีกมากมาย อันนี้ถือว่าพุทธพจน์ได้นี่ ที่ตรัสไว้เนี่ย จงให้บุตรเรียนรู้วิทยา เพราะว่าคนมีปัญญานี่มันพิเศษ เว้าสั้นๆซะ เว้าหยังก็ง่าย เข้าใจไว้ ความขี้ดื้อ กับบ่หลาย อาจจะมีบ้าง แต่กับบ่หลายพอบอกแล้วไม่เข้าใจโลดจังซี่นะ อย่างเหล่าจังซี่บางคนซิมเบิ่งเพิ่นว่า พอซิมปั๊บแล้วเมาที่แหละกินเหล้าแม่ พ่อแม่ก็เลยเตือน เหล้ามันเป็นจังซี่ละล่ะเศร้าสลาเด้อ ครับหลดเศร้าอีหลีก็มียังว่า จังซี่นะ สูบยาคือกัน ยานี่หมาบ่สูบเด้อล่ะเด้อว่าซั่น ลดเศร้าอีหลียังว่า บ่ว่าแต่แนวอื่นหมาบ่กินได้ บางอย่างนี่ แต่ว่าหมานี่กินขี้ก็ได้ แต่ว่าโบราณเพิ่นเว้าบางคำให้น่าฟังน่าฟัง จึงแม่นซัวซัวฟากหมาเพิ่นว่า แต่ก่อนหลวงตาก็คิดอยู่ เป็นอย่างโบราณเพิ่นจังด่าโพดด่าโพยแท้ มนุษย์แท้ๆมันที่ซัวฟากหมาเป็นอยู่บ่ว่าซั่น เราคิดไปขึ้นมาหลดแม่นอีหลีบางอย่างดอกว่าบ่แม่นทั้งเบิดดอก อย่างเหล้าก็ดียาสูบก็ดียาบ้ายาอีก็ดี ฝิ่นกัญชายาบ้ายาอีนี่ ใบกระท่อมนี่เลาะขาย ไปขายตามทางกันมีคู่มือนี่ คนก็ยังไปซื้อกินอยู่ กินแล้วล่ะมันเจริญกับใครอยู่ แล้วพอเจริญที่แล้ว กินไปกินมามันละเมาคือพี่บ้านี่ เป็นต้น จะว่าคือถึงคำโบราณพระสัวฟากหมาว่าสันโอ้ย มองนี่จะมันงดอยู่ โบราณก็จะเป็นเว้าถือเว้าคักกระดอกกระเดือเนาะ จังสีนาเป็นต้น เพราะนั่นเพิ่นจึงให้เรียนหนังสืออ้าวสรุป สังวิรุณเหทะเมธาวี เขเตพีชังวะ วุฒิยา คนมีปัญญาย่อมงอกงามดังพืชในนา งอกงามด้วยน้ำฝน พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ คนที่มีปัญญานั้นย่อมงอกงาม ดังพืชในนางอกงามด้วยน้ำฝน คันฝนตกมายามใดสมบูรณ์บริบูรณ์ปีใดบังเข่าแน่เนาะ งามงาม โอ้ยเจแม่นดีเจ้าของหน้าก็อิ่มอกอิ่มใจ เฮ็ดหน้าแล้วก็ชื่นอกชื่นใจสบายจิตสบายใจ เป็นแนวนั้น คนมีปัญญาหลดเป็นแนวนั้น เห็นบ่ งอกงามในสังคมงอกงามอยู่ในเฮือนในซ่าน อยู่เฮือนอยู่ซ่านก็บ่สร้างความทุกข์ให้แก่พ่อแก่แม่ เห็นพ่อเห็นแม่ที่หนึ่งเขาผมครับหนูจ้า รถไปซอยพ่อซอยแม่ แม่พักซะให้หนู แม่พักซะให้ผม หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเบิ้งงัวเบิ้งควาย ไถไห้ไถหน้า กวดเฮือนกวดซ่านซักผ้าซักแพร่ หนูหนูจ้าหนูจ้าโลด ผมครับผมครับโลด เห็นบ่ อยู่วัดอยู่ว่าก็คือกันคนมีปัญญาเนี่ยโอ้ยจะแม่นดี การทั้งยกตัวอย่างก็แต่พุ่นละตั้งแต่ คันสมัยยุคก่อนเนาะ ก็หลวงปู่มั่นไปมาเยี่ยมวัดเก่าเฮา มาเผยแผ่พระกรรมฐาน จนหลวงปู่พระธรรมติยานได้บวชเงิดบ่ ลูกหลานบ่ชะเนงเฮา หลวงปู่มั่นบันเทศว่าจังใด เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร แต่ เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นางยักษินี กับกุลธิดาเป็นเว้นเป็นครูเว้นกันมา หลายภพหลายชาติ เห็นบ่ มันบ่แม่นชาติเดียวได้มันหลายภพหลายชาติได้ หลวงปู่พระธรรมทิยานตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ออกมานำพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่มานั่งฟังอยู่โบสถ์นี่ อยู่ป่าสมัยก่อนบ่ทันได้มีหยังน่ะ หลวงปู่มั่นมาเผยแผ่พระกรรมฐาน พร้อมด้วยคณะครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์บ่แม่นหน่อยเด้ น่าเผยแผ่พระกรรมฐานอยู่วัดบ้านกบอน เพิ่นเทศเรื่องนางยักษินีปู่ยังจำได้อยู่ว่าซั่นขนาดมันเป็นปู่ได้มาเทศอยู่ ศาลาหลังที่เฮามา จะเป็นงานอย่างบ่ล่ะหลวงปู่นี่มนต์หลวงปู่มาเทศ พระเลยปาโลภเป็นฟังเห็นบ่ นี่เป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นคนมีปัญญาเนี่ยงอกงาม เมื่อหลวงปู่เพิ่นฟังแล้วออกโรงเรียนแล้วก็ ในที่สุดก็ได้บวช ศึกษาพระธรรมวินัยจนได้เปรียญธรรมเจ็ดประโยค หลวงปู่วัดศรีอุบล และในที่สุดก็เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนารามวัดหลวง อยู่เมืองอุบล และก็ได้เป็นเจ้าคณะภาคสิบ คณะพระธรรมยุต เห็นบ่ ผู้มีปัญญานี่เป็นนั้นนั่น โหลดดีดีสรุปสันทันเพราะฉะนั้นมื้อนี้เอาเลยเนาะพอทางคณะครู ท่านผอ.และครู โรงเรียนป่าเตยป่าติ๋วเนาะมื้อนี้มื้ออื่น เพิ่นพานักเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สามมา ศึกษาธรรมสองมื้อ เพราะฉะนั้นหลวงตาปารภธรรมะเนี่ยเกี่ยวกับคนมีปัญญา ย่อมงอกงามในท่ามกลาง ชาวโลกว่าจังซี่ซะอยู่ไสก็ดีคนมีปัญญา อยู่เฮือนก็ดีอยู่เฮือนอยู่โรงเรียนก็ดีอยู่โรงเรียน อยู่วัดก็ดีอยู่วัด ไปทำงานอยู่หม่องใดก็ดีหม่องนั้น คันมีปัญญานะเป็นนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภพุทธพจน์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคนมีปัญญาย่อมงอกงามดังพืชในนา งอกงามด้วยน้ำฝน เพราะฉะนั้นก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาคตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราท่านทั้งหลายเป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอย่างมีศรัทธาเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงมีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราก็น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชคุณพระสินีนาถ พิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกให้เห็นใบหน้าของพ่อ นึกให้เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีปัญญาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกตนทำเองถ้ามีความทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขอย่างนี้ขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาค ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดไม่ไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ อันนี้วันสปูเกาะ